ตอนนี้อายุ29เข้า30
อ๋อเหรอกี่29แล้วเหรอ
ใช่กำลังจะเข้า30แล้ว
ดูไม่ถึงนะดูแบบว่ายังหนุ่มเลย
อืม เวอร์จริงๆเลยคุณผมว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งที่จะต้องมีแฟนผมว่ามันใครก็ได้แต่สุดท้ายเราต้องปรับตัวเข้าหากันนะครับ
เออก็จริงนะ
ความรักมันต้องปรับตัวเข้าหากันใช่ทุกอย่างคือการ support
จริงตอนหนูมีแฟนเป็นดาราหนูก็เป็นอย่างนั้นแหละ
yeah
อย่า
โอ้
กดไลค์รูปพี่ตลอดนะเวลาพี่ถอดเสื้อ
แล้วรูปไม่ถอดเสื้อล่ะ
ไม่กด
โอเค happy
สวัสดีค่ะพบกับรายการรถรับผู้ EP นี้นะคะเราได้พระเอกมาขึ้นรถอีกแล้วนะคะนั่นก็คือพี่เด่นคุณนั่นเองนะคะพระเอกจากช่อง3นะคะซึ่งต้องขอบคุณพี่เด่นคุณมากเหมือนกันคือเบสติดต่อมานานมากแล้วก็เพิ่งจะคิวว่างตรงกันแต่คิวอันน้อยนิดค่ะทุกคนเพราะว่าเบสจะต้องไปงานต่อแล้วเราจะใช้เวลาตรงนี้ได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาสัมภาษณ์เขากรุบๆในรถนะคะ
ขออนุญาตนะ
ได้ค่ะ ขึ้นเลยค่ะ
เอา
มันจะโหลดต่ำเลยนะรถหนูอะ
อืมโอเค
<laughs> ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะหนูว่าต้องตื่นเต้นคนหล่อขึ้นรถ
โอ้ สภาพผมเนี่ยนะ ว้าว ไม่เคยถ่าย YouTube
เคย จริงเหรอไม่เคยถ่ายเหรอ
เอ้ยเคยถ่าย YouTube ของพี่คิม ใช่ครับ
อันไหนที่เป็นนั่งสัมภาษณ์ที่กินข้าวปะ
ใช่ใช่ครับ
โอเคไม่เราต้องสวัสดีเป็นทางการสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับเบสครับสวัสดีพี่เบสน้องเบสครับ
สวัสดีค่ะพี่เด่นคุณ
<laughs> ทำไมต้องหัวเราะอย่างนั้นด้วย
เขินเนี่ย คนหล่อขึ้นรถ
เวอร์ เวอร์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 ไม่มี
พระเอกช่อง3ขึ้นรถเลยนะ
โอ้ยคุณสัมภาษณ์มาตั้งหลายคนแล้วผมต้องขออภัยผมไม่ได้แบบทำการบ้านมาหมายถึงว่าดูรายการอะไรอย่างเงี้ยมา
ส่วนใหญ่เขาก็ไม่มีใครดูคนที่มาขึ้น
เหรอ
ใช่น้อย
เอาจริงเอาจริงผมตอบแทนเขาได้นะว่าเพราะอะไร
ทำไมอ่ะ
ขี้เกียจ
มันนานใช่ปะ
<laughs> ไม่หมายถึงว่าทำงานมาเหนื่อยแล้วเพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่คุณเรียกมาเขาจะทำงานกันเหนื่อยมากๆแล้วอะ
มันหลายนาทีเหรอ ใช่ใช่
ผมสังเกตแบบคือได้ดูแบบเป็นคลิปไวรัลแบบในแบบ
TikTok อ่ะ
ไม่ผมไม่ได้ตอกใน Facebook ที่แบบเขายิงมาอะไรก็จะได้ดูเวลาคุณสัมภาษณ์เวลาแบบมีช็อตเด็ดๆอะไรเงี้ยก็จะแบบขึ้นมาตาม
อ่าอ่าอ่า
Facebook ผมก็ได้ดูบ้างเป็นบางครั้งอะไรเล็กๆน้อย
ก่อนพี่เป็นคนอีสานใช่ปะจังหวัดอะไรอ่ะ
ๆใช่ครับอุบลราชธานีครับ
หนูเฮ้ยพ่อหนูคนขอนแก่นบอกอีสานสำเนียงมันคือกันบ่
มันก็ ผมว่าสำหรับผมมันบ่คือกันเพราะว่าผมว่าภาษาอุบลเนี่ยมันสิบ่ค่อยม่วนมันสิแบบออกนักเลงนักเลงจักหน่อยครับ
อ่า
แต่ว่าภาษาขอนแก่นมันสิแบบมันสิหวานนะ
อ่า
มันสิ มันสิแบบจั่งใดล่ะคือ กินข้าวแล้วไปอะไรอย่างเงี้ยผมก็อธิบายไป
แล้วถ้าอุบลอ่ะถ้าอุบลอ่ะ
กินข้าวแล้วบ่
อ่ามันจะมีความห้วนกว่า
<laughs> ใช่ครับใช่
เฮ้ยพี่พูดอีสานเท่มากเลย
คือภาษาอีสานเนี่ยเวลาพูดแล้วมันถึงใจ มันพูดแล้วมันสะใจอ่ะเวลาพูดแบบ
ใช่
เวลาพูดคำอะไรภาษากลางเนี่ยมันจะไม่สะใจเท่าภาษาอีสานน่ะ
แมนแมน
จะยกตัวอย่างคำว่าอะไรมาก็ได้อะคือทุกคำจะสะใจกว่า
ป้าดขึ้นรอแท้
ใช่ แน่เห็นไหมภาษาอีสาน
ขึ้นรอคักรอแท้
เฮ้ยทำไมหล่อจังภาษากลางเฮ้ยทำไมหล่อจัง
เออ
มาดมันคือหล่อแต่วะอะไรเอ้ย
มันจะดูลึกอ่ะเออนะ
มันสะใจกว่าเวลาพูดอีสานมันแบบ
ใช่
ใช่มันแบบมันเร้าใจกว่าเยอะเลย
อ่ะแล้วพี่คือเข้าช่องสามมาได้ไง
คือ ตอนนั้นน่ะ คือมันเริ่มมาจากแบบ ที่โรงเรียนน่ะมันจะมี หนังเรื่องหนึ่งภาพยนตร์เรื่องหนึ่งมาหาแบบตัวละครที่เป็นคนอีสานมาเล่น
อืม
แล้วก็มีการ casting ตามหลายโรงเรียนอะไรเงี้ยผมก็บังเอิญ cast ได้
อ่า
แล้วก็แบบ คือ cast ตามความแย่ของผมคือผมขี้เกียจไปโรงเรียนแหละหาอะไรทำก็ได้ที่แบบ
พี่เรียนที่ไหน
เบญจมมหาราช
อ่าอ่าอ่า
ใช่ก็ขี้เกียจเรียนแหละแล้วก็ไป cast หนังไปเล่นหนังอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้มาโรงเรียนเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วตรงนั้นก็เป็นโอกาสแรก แล้วก็มีคนมาเห็นแล้วก็พามาให้พี่เออะไรเงี้ยแล้วผมก็ค่อนข้างยังเป็นเด็กดื้อเด็กบ้านนอกเด็กอีสานเหมือนเดิมซึ่งในมุมมองของแต่ละคนก็มองว่า เฮ้ยคุณน่ะเป็นดาราไม่ได้หรอกคำนี้ผมได้ยินมาตลอดแต่ผมเป็นคนชิล ผมเป็นคนชิลมากแบบไม่ค่อยรู้สึกสะทกสะท้านกับคำพูดอะไรคนเท่าไหร่
อ่า อ่า
แล้วทีนี้ มีวันหนึ่งพี่เอเขาโพสต์ IG ตอนนั้นมี IG แล้วว่าแบบใครก็ได้มาเอาเด็กคนนี้ไปหน่อยแบบข้างบ้านก็ด่าเสียงดัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่ใช่แบบผมชอบเล่นเปียโนร้องเพลงอะไรเสียงดังแล้วทีนี้ เขาก็ให้ เขาโพสต์ลง IG พอโพสต์ลง IG เสร็จปั๊บช่อง3เห็นพี่คนนั้นมาเห็นเขาก็แบบให้ลองไป cast ดูอะไร
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยแต่สนุกนะรายการเนี่ยดู
อะไรยังไม่ได้ถามไปถึงเรื่องความลงความรักยังไม่ได้เข้าเรื่องเลยสนุกแล้ว
อุ้ย เออเขา
เฮ้ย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 
จะเอาเราไปด้วยปะเนี่ย
ไม่ชนไม่ชนแต่ขับรถมายังไม่เคยชนเลยนะ
ใช่เหรอวันนี้แหละ ช่อง
ตอนนี้อยู่ช่องสามมากี่ปีแล้วอะ นานแล้วปะ
มานาน ก็คือเพิ่งหมดสัญญา5ปีไปเมื่อประมาณ2-3ปีที่แล้วก็ประมาณ7-8ปีมั้งเข้าตอนอายุเฮ้ย ผมว่าไม่7-8ปีแล้วแหละ
10
10เพราะว่าผมเซ็นสัญญาตอนอายุ19
วิเด็กมากเลยอ่ะ19 อ่ะ
10 18 18คุณ18จะ19อะไรอย่างเงี้ย
เด็กมากเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็มา ตอนนี้อายุ29เข้า30
อ้าวเหรอพี่29แล้วเหรอ
ใช่กำลังจะเข้า30แล้ว
ดูไม่ถึงนะดูแบบว่ายังหนุ่มเลย
อืม เวอร์จริงๆเลยคุณ
<laughs> แล้วชื่อพี่เด่นคุณนี่คือตั้งแต่เกิดปะ
ไม่ครับ ตอนเด็กๆชื่อวิภูวิภูงามเนตรชื่อเล่นชื่ออ้วน
อ๋อหนูเคยรู้หนูเคยได้ยินข่าวว่าพี่เคยชื่ออ้วน
อ้าวข่าวเขาพูดหมดข่าวเขายังไม่เปลี่ยนชื่อให้ผมเลยเขายังใช้อ้วนเด่นคุณอยู่เลย
อ๋อ อันนั้นคือชื่อเก่า
ใช่ใช่ใช่
แต่ชื่อใหม่คือเด่นคุณ
ใช่ครับ
อ๋อ
ชื่อใหม่เนี่ยแม่ของณเดชน์เป็นคนตั้งให้ครับ
อ่ะทำไมอ่ะ
คือแม่แก้วเนี่ยเขาตั้งเขาคิดว่าเขาคิดว่าน่าจะเป็นผมน่าจะเป็นคนแบบนั้นแต่พี่เอเนี่ยก็จะไม่คิดว่าผมเป็นคนแบบนั้นเพราะว่าเด่นคุณมันแปลว่าโดดเด่นเรื่องคุณธรรม
อ๋อ <chuckles> เป็นคนมีคุณธรรม
ใช่แม่แก้วคิดว่าแม่แก้วบอกว่าแบบเออเป็นคนโดดเด่นเรื่องคุณธรรม
อ่า
พี่เออะบอกว่าโอเคได้ชื่อเด่นคุณได้แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ทำตัวไม่ดีอ่ะฉันจะเรียกเธอเนรคุณนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
เราจะถามเรื่องความรักแล้วนะ
ได้เลย
สเปค ชอบผู้หญิงแบบไหนคะ
สเปคเหรอ โอ้ มันตอบยากจริงๆอ่ะ สเปคนี่หมายถึงรูปร่างหรือว่า
ก็ทั้งหมดอ่ะรูปร่างก่อนก็ได้ภายนอกก่อน
ภายนอกเหรอ ถ้าภายนอกยังไงก็ได้ครับให้ดูแบบว่าเป็นคนดูแลตัวเองเป็นคนแบบไม่ปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนถึงกับขั้นเป็นคนแบบดูแล้ว ขี้เกียจออกกำลังกายขี้เกียจทำอะไรต่างๆขี้เกียจแบบ
อืม
คือต้อง
ก็คือหุ่นดี
ก็หุ่นดู healthy อะครับ
อ่า
ดู healthy ไม่จำเป็นต้องดีแต่แบบคุณแบบผิวพรรณดีอะไรอย่างเงี้ย healthy ออกกำลังกายหรืออะไรอย่างเงี้ย
นิสัยอะข้างใน
นิสัยผมว่าใครก็ได้เลย ผมว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งถ้าจะต้องมีแฟนผมว่า มันใครก็ได้แต่สุดท้ายเราต้องปรับตัวเข้าหากันนะครับ
เออก็จริงนะ
ความรักมันต้องปรับตัวเข้าหากัน มันต้อง
ต่อให้นิสัยไม่ตรงกันแต่มันต้องปรับเนาะ
เชื่อไหมว่าผมไปได้ยินคำแม่ผมพูดคำหนึ่งแล้วผมอึ้งมากคือพ่อกับแม่ผมต้องบอกก่อนว่าพื้นฐานเขาเป็นคนรักกันดีมากเขาอยู่กันมาตลอดเขาขยับเดินไปไหนมาไหนด้วยกันไม่เคยทอดทิ้งกันแต่แม่ผมพูดว่า
จริง
ทุกวันนี้ก็ยังปรับตัวอยู่
ใช่คนเราปรับทุกวัน
ใช่
เพราะมนุษย์เราก็เปลี่ยนทุกวันนะถ้าพูดตามความจริงอะ
ใช่ใช่ใช่แม่ผมบอกว่าแม่ผมก็ยังต้องปรับตัวทุกวันอยู่คำนี้แหละทำให้ผมรู้สึกว่าเออวันหนึ่งถ้าแบบมีแฟนอะไรอย่างงี้รู้สึกแย่ต่อเขาแล้วมันไม่ใช่มันไม่ควรมีคำว่าเลิกเข้ามาในหัว
มันควรเป็นปรับตัวใช่
ใช่มันต้องค่อยๆปรับตัวกันไปไม่ใช่ค่อยไป
อืมเยี่ยมยอดพี่ชายเลิศ
เออจริง
ไม่ถ้าเราโตมาถึงจุดหนึ่งอะมันจะคิดได้เว้ยว่าควรปรับตัวควรแก้ปัญหาด้วยกันไม่ใช่เลิกกัน
อืม ต้องปรับตัว
แล้วเคยอกหักปะ
เคยอกหักไหมเด็ก เด็กเด็ก
อะไรอกหักครั้งไหนเจ็บสุดเอาแบบขอสักเรื่องหนึ่งที่แบบหุยจำขึ้นใจเลยเวลาเล่นละครแม่งต้องใช้เรื่องนี้บ้างเพื่อมาบิวตัวเอง
ไม่เคยใช้เรื่องส่วนตัวมาเล่นละครเลยใช้ไม่เคยได้เลยเพราะลืมหมดแล้ว
เอาไม่เคย อะไรล่ะ <laughs>
แล้วก็แล้วเรื่องที่เจ็บที่สุดตอนสมัยก่อนนะ อันไหนเจ็บสุดวะอ๋อเจ็บสุดเลย คือแบบเจ็บแต่ตัดได้เลยแบบแค่รู้สึกแบบมันเป็นเจ็บแบบงงๆมันเจ็บแบบเฮ้ยอะไรวะ
เออ
เฮ้ยทำไมมันแย่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเราเอาเรื่องมันเป็นเรื่องมันคือผม คบกับคนนี้อยู่แล้ว มารู้อีกทีว่าระหว่างที่คบอะเขาคบกับอีกคนหนึ่งอยู่มาจะ
อ่ะเขามีโลกสองใบ
ใช่และคือตอนนั้นเด็กมากอะ วันนั้นแบบว่าคือเขาบอกว่าเขาจะบอกว่าเนี่ย เขามีแม่เขาน่ะหวงเขามาก
เออ
เขาแม่เขาห้ามเขามีแฟนเลย แล้วเขาจะเมมเบอร์โทรศัพท์ว่าคุณแม่ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณแม่โทรมาเนี่ยเขาจะออกไปข้างนอกบ้านเพื่อที่จะรับโทรศัพท์ออกไปที่นอกห้อง
อืม
ใช่แล้วผมก็จะไม่ได้ยิน แต่มันจะมีวันหนึ่งอะผ่านไปนานมากนะแต่วันหนึ่งผมเอะใจว่าเอ๊ะคุณแม่อีกแล้วนะคุณแม่
โทรบ่อยจังวะไอ้เงี้ย
มัน คุณแม่เนี่ยชอบแล้วทำไมต้องมาแอบขนาดนั้นวะก็เลยแอบเปิดฟังอยู่ข้างหลัง โอ้ ไม่ใช่คุณแม่
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายแบบประมาณว่าคือเขาก็อยู่กับเรานะแต่ผู้ชายคนนั้นเหมือนจะเป็นคนที่ซื้อของให้เขา ซื้อของให้เขา <chuckles> ที่แล้วผมก็ต้องขับรถพาเขาไปเอาของที่สนามบินดอนเมืองอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่พาเขาไปทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้นึกว่าเขาแบบไปเอาของอะไร <chuckles>
ไปว่าไปหาคุณแม่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ไปเอาของอะไรอย่างเงี้ยก็แบบแล้วเราก็ไม่ได้คิดอะไรไม่ดีต่อกันแล้วนะครับเพราะว่าแบบก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆแล้วก็ขอบคุณที่ให้เรียนรู้ขอโทษด้วยที่พูดถึงคุณณตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะเขาถามนะต้องโทษเขานะ <chuckles>
เฮ้ยหนูก็เคยเจอโถ
เคยเจอแบบอะไรแบบอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยแหละแบบมีแฟนแล้วแฟนก็มีแบบมีคนแบบซื้อของมาให้เลี้ยงอ่ะ
อืม
feel งั้นอ่ะ
เอาผู้ชายเหรอ
มีโล่สองใบอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้กี่ใบอ่ะเออนั่นแหละ
อืม อ๋อเหรอ
เคยเจอโถพี่เด่นคุณหนูเจอมาเยอะ
ผมว่านี่ก็เป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีนะแบบที่ผ่านมา
แต่ใช่มันทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้นน่ะคือตอนเด็กๆอะหนูแบบว่าคือคิดแต่ในมุมตัวเองไงพอโตขึ้นแล้วเจอมันก็จะคิดกว้างขึ้นแหละ
อืม คือถ้าถามว่าผมชอบแบบไหนหรืออะไรแบบไหนบางทีมันไม่ได้หรอกต้องถามข้อเสียผมอะผมจะตอบง่ายเลย
ข้อเสียพี่อ่ะแล้วข้อเสียพี่คืออะไร
ใช่เพราะผมรู้จักตัวเอง ผมว่าเนี่ย ประเทศไทยมันมีวันสำคัญเสียเยอะเกินไปแล้วผมเป็นคนที่แบบว่าต่างจังหวัดที่ไม่ได้อินไม่ได้รู้เรื่องแบบการซื้อของให้กัน
วาเลนไทน์อย่างเงี้ย
วาเลนไทน์เนี่ยโอ้โฮ
ดอกไม้ช่อนึงผู้หญิงก็ดีใจแล้วจริง
ใช่เข้าใจเข้าใจนะมันถูกต้องแต่แบบบางทีแบบเราชอบลืมคือมันลืมจริงๆนะวาเลนไทน์อะไรเงี้ยบางทีมันลืมแบบลืมจริงๆเลยอะไรเงี้ย
ๆบ้าแล้วเอาพี่เล่นโทรศัพท์พี่ไม่เห็นคนเขาโพสต์กันเหรอ
ก็เห็นแต่แบบความมันโอ๊ย
<laughs> แต่ว่าพอเห็นก็ต้องรีบสั่งไงแต่อย่าลืมมันนะว่าเลยวันแต่มันจะหายากมากกว่านั้นอ่ะ
ใช่แต่แบบ บางทีตอนมันไม่ใช่ไม่หานะแต่พอเลื่อนไปเรื่อยเฮ้ยเจอร้านนี้แล้วแล้วก็ทำอย่างอื่นแล้วก็ลืมแล้วก็ทำอย่างอื่นแล้วก็ลืมพอถึงใกล้วันวาเลนไทน์จริงๆปั๊บอ่า ไม่มี
แล้วผู้หญิงงอนปะ
<laughs> ก็โชคดีที่ ถ้าพูดถึงที่ผ่านมานะแกรนอะไรเงี้ยเขาก็ มีหน่อยบ้างและมีไม่น้อยบ้างแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่มีเลยไม่ได้ไม่มีเลยในวันอื่นๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
จริงๆสงสารเบสนะเอาขอโทษขอนอกเรื่องขับไปคุยไป เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยแต่กำลังหาทางวนกลับอยู่
อืม จอดคุยไหม <laughs> ให้ผมขับให้ไหมหรือแบบเปลี่ยนเอากล้องคุณไปใส่รถผมไหม
ไม่หนู ไม่ หนูกำลังจะกลับไงหาทางกลับ
เนี่ยผมบอกคุณนะถ้าสมมติคุณเปลี่ยนจากรถพอร์ชไปสัมภาษณ์เป็นขับกระบะใหญ่ๆสักคันหนึ่งอย่างเงี้ย
มันไม่ตรงคอนเซปต์รายการเนี่ยหนูซื้อมาแล้วหนูก็ต้องใช้อันนี้ให้คุ้ม
รอเล่นรอเล่นรอเล่นมุก
อ่ะอ๋อแล้ว พี่จีบเขานานมากเลยเหรอพี่แกนอะ
ใช่ใช่ จีบนานมากเพราะว่าแบบ มันเขาไม่ได้อยากมีแฟนอ่ะเหมือน ไม่รู้สิ แต่ผมก็คงแพ้ความแบบความน่ารักของผมมั้ง
นี่ <laughs> อ่ะแล้วก็คือเป็นเพื่อนกันทุกวันนี้ก็คือเป็นเพื่อนกัน
ใช่เป็นเพื่อนกัน
ดีเนาะเป็นเพื่อนกับพี่เป็นเพื่อนกับแฟนเก่าทุกคนเลยปะหรือเฉพาะบางคน
เพื่อนกันคุยกันได้ อุ้ยเกือบทุกคนนะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่แต่
ทำให้เรา
ว่า คือบางเอ้ยไม่รู้ว่ะ ก็คือเป็นเพื่อนได้กับทุกคนแหละแต่บางคนไม่รู้จะคุยด้วยยังไงอะไรเงี้ยมันจะมีแบบบางคน
เอาแล้วทำไมกับพี่แกนถึงเป็นเพื่อนกันได้เลยอะ
ก็เราไม่ได้ทำอะไรผิดอะเราก็ดีต่อกันนู่นนี่นั่นเพียงแต่มันแบบ มันเข้ากันไม่ได้อะ
เออเออใช่
มัน คือมันไม่เข้ากันไม่ได้เอาจริงๆนะผมว่าเลิกกันความผิดทั้งหมดผมคนเดียวเลย
อ๋อ
มันเหมือนแบบผมไม่พยายามปรับตัว
อ๋อ
คือผมว่า มันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งที่ปรับตัวให้คนใครคนใดคนหนึ่งเห็นและทำเหมือนกันน่ะคือถ้าสมมติผมปรับตัวให้เข้ากับเขาผมว่าสักวันหนึ่งเขาคงปรับตัวให้เข้ากับผมเหมือนกัน
อืมอีกคนนึงต้องลองทำให้อีกคนนึงเห็นก่อ่นอย่างนี้ใช่ไหม
น่าจะ ใชๆแต่ว่าผมไม่ทำผมกลับรู้สึกแบบ เออ ท้อถอย
หนูว่าพี่อาจจะปรับก็ได้นะเพราะพี่คบกันนานมันก็ต้องมีช่วงที่ปรับอยู่แล้วแหละ
อืม
แต่มันอาจจะ
ไม่
ปรับแล้ว
มากพอ
มันอาจจะ บางทีเราปรับจนไม่รู้จะปรับยังไงมันก็มีนะ หนูก็เป็นนะบางทีแบบปรับแล้วก็เอ๊ะ
ครับ
ปรับแล้วก็ยังไม่ถูกใจเขา
แต่ถ้าเหมือนกันในแง่ดีอะถ้าเหมือนกันในแง่ดีแบบไปเที่ยวตรงนี้อุ๊ยคุณชอบตรงเนี้ย
เออ
ชอบแบบ ชอบเขาใหญ่เหมือนกันฉันก็ชอบฉันไปเที่ยวฉัน enjoy ฉัน enjoy แต่ถ้าสมมุติว่าตื๊ด ฉันชอบเขาใหญ่แต่อีกคนหนึ่งชอบพัทยาอย่างเงี้ยและคุณไป
เออ มันก็ไม่ได้เนาะทะเลภูเขา
คุณ ใช่คุณไปทะเลเอ๊ยคุณไปภูเขากับ อ่า
อ้าวแล้วทำไมเราไม่มองว่าถ้าเรารักกันเราก็ปรับไงอาทิตย์นี้เธอไปเขาใหญ่อาทิตย์หน้าเราไปทะเล
ใช่ มัน ใช่ ใช่มันต้องปรับไง แต่ทีนี้ด้วยเวลาที่ปรับไอ้คนที่ไอ้คนที่ชอบทะเลไปภูเขาอย่างงี้มันอาจจะรู้สึกแบบ เฮ้ยแต่ฉันไม่ชอบอะแต่ฉันก็ต้องปรับอะเออฉันต้องฝืนใจฉัน
อ่าแต่ถ้าเราใช้ความรักมันก็จะไม่รู้สึกงั้นปะ
อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยและคน ก็จริงอะ เออมันก็ต้องเป็นเรื่องมันก็เป็นเรื่องถกเถียงกันไปยาวๆอ่ะเรื่องความรักเอาจริงไหมยากไหมล่ะ
ไม่รู้แต่สำหรับหนูถ้าหนูรักหนูก็ได้หมดนะ
โอ้โหคุณนี่เป็นคนใจกว้างจริงๆเลย
แน่นอนหนูเป็นคนทุ่มหนูว่า GPS อะพาไปมั่วมันจะพาไปทางนี้เว้ย
อ่ะคุณจะไปไหนบอกผมขวาดีกว่าขวาดีกว่าขวาดีกว่า
ซึ่งมันผิดถนน คราวนี้เหรอ
ใช่ใช่ชนสักนิดนึงอ่ะตรงเข้าไปตรงเข้าไปตรงเข้าไปแล้วเข้าเซเว่นแล้วก็อ้อมออกก็ได้
พาพระเอกหลงได้ยังไงคะต้องดูแล
นี่ผมตั้งแต่ขึ้นรถมาผมพูดรู้เรื่องบ้างไหมเนี่ย
รู้เรื่อง
จริงเหรอ
มีแต่หนูเคยไปหนูสืบมาเหมือนกันกับแบบช่างแต่งหน้าทำผมเขาบอกว่าพี่จะแบบ พูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยแต่พูดรู้เรื่องนะ
ใช่ เฮ้ยเวอร์ ก็พูดไปเรื่อยๆอ่ะพูดไปเรื่อยๆเสือตัดเอาแค่นั้น
รู้เรื่อง รู้เรื่อง <laughs> รู้หนูเป็นคนเข้าใจง่ายเว้ยเป็นคนแบบชิล
อื ม
หนูว่าพี่ก็เป็นคนชิล
อืม
คนอีสานน่ะจะแบบเข้าถึงง่ายอ่ะ มันจะมีความชิลอ่ะ สำหรับเบนนะ
แล้วแต่คนมั้ง
จริงเหรอยังไม่รู้ว่ายังไม่เคยเจอคนที่ไม่ชิลเลย
เออว่ะก็เออก็เป็นเออใช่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 
ถ้าแบบเจอใครที่เป็นนักแสดงอีสานหรือทีมงานที่เป็นคนอีสานอะแม่งจะแบบเข้ากันได้ดีมากเลยเบนโคตรชอบเลย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่าแต่ว่า เข้าตอนอยู่อีสานเข้ากรุงเทพแรกๆก็โดนแท็กซี่อีสานหลอกนะผมอ่ะ
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
ไม่แบบขับอ้อมขับวนอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะคนโอ้คนบ้านเดียวกันโอ้เดี๋ยวดูแลเองเรียบร้อย500 บาทจาก
อ๋อคือพี่ก็คือเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วเข้ามาเพื่อเป็นดาราเล่ย
ใช คือไม่ได้เข้ามาเป็นดาราเข้ามาแบบแค่แบบขี้เกียจไปโรงเรียนแค่นั้น มาแบบมาแบบอะไรนะไอ้ลังเบียร์ครับ ลังเบียร์มัดเชือก
แบบว่าที่ถือเป็นแบบ
ใช่เป็นกระเป๋าอ่ะ
อย่างเงี้ย
ใช่เป็นกระเป๋าใส่ของมาสไตล์นั้นเลย
เคยเห็น เคยเห็นใน MV เพลงลูกทุ่ง
จริงเหรอมีเคยเขาคงยังทำอยู่ นี่
พี่รู้จักหนูปะเนี่ย
รู้จักสิคุณดังจะตายใน YouTube อ่ะ
เวอร์
โอ้โห ข่าวเขาก็แชร์ล่าสุดคุณใส่ชุดอะไรของคุณเซ็กซี่เนี่ยผมก็เห็น
แหมคุณก็ถอดเสื้อกลางหิมะนะไปเกาหลีอะเกาหลีเราไปพร้อมกันนะแต่เราอยู่คนละเมืองเฉยๆวันนั้นอะเราคุยกันอยู่ว่าพี่อยู่กังนัมหนูอยู่ฮงแด
ใช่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  ใช่ตอนนั้นกลัวมากเลย
กลัวเจอเบสเหรอ
ไม่กลัวหนูจะหยิบกล้องมาถ่ายรายการพี่เนี่ยใช่
ทำไม
มันจะถ่ายกลางเกาหลีเลยอะไรเงี้ย
บ้า ชอบประเทศไหน ชอบเกาหลีไหมที่ไปมาหนูชอบเกาหลีมากเลย
ผมก็ชอบเกาหลีนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ไปประเทศอื่น ไม่ค่อยได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้านใช่แล้วญี่ปุ่นเคยไปปะ
อ่า เคยไป
เป็นไงบ้าง
เฉยๆชอบเกาหลีอะแต่คนชอบญี่ปุ่นเยอะแต่ว่าเบสชอบเกาหลี
แหมคุณชอบเที่ยวกลางคืนเกาหลีหรือเปล่า
ไม่เที่ยวกลางคืนแต่ชอบอะชอบดูซีรีส์เกาหลีอะ
อ๋อ อ๋อโอเค
หนูไม่เที่ยวกลางคืนนะเว้ย
เอ้ย
หนูไม่ดื่มนะเว้ย
ผมก็ไม่ดื่มเชื่อป่ะอ่ะผมไม่ดื่ม
ไม่เที่ยว จริงเหรอ
เออผมไม่ดื่ม
เที่ยวปะ
ไม่เที่ยว
จริงอะ
เที่ยวบ้างบางครั้งถ้าไปกับรุ่นพี่ไปกับคนเดียวเลยคือป๊อปถากูลนะเที่ยว
อ่า
พี่ป๊อปจะไปกับพี่ป๊อปแต่ว่าแบบปีหนึ่งนับครั้งได้อะไม่เกิน10 ครั้งอะ
สิพัทอะ ขอโทษด้วยนะคะ โอ้ยอีซี่พัทหนูอะ
มีตังค์สดไหมครับ
มีกี่บาทวะ
นี่คอนเทนต์ปะเนี่ย <laughs> มี5 บาท คุณท่านมี10 บาทคุณไปจอดเลยวะเอ้ยผมลืมเอาซีพี
ตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ ตายแล้วแล้วพี่ก็ไม่บอกทางนะให้หนูขึ้นทางด่วนเห็นปะ อีซี่พัทหนูอยู่ไหนวะ ขอโทษแขกรับเชิญด้วยค่ะ
ไม่เป็นไรครับชิลมากเลยยิ่งผมยิ่งชอบเลยก็สมมติแบบเราเกิดการผิดพลาดแล้วไปคุยกันที่สนอย่างเงี้ย น่าจะสนุกเลยแหละ ชอบชอบ เชื่อป่ะผมอะเด็กโดนบูลลี่นะคุณ
ทำไมอะ
ผมโดนแกล้งตั้งแต่ผมอยู่อนุบาลหนึ่งอะเพื่อนเพื่อนเนี่ยเพื่อนเพื่อนที่บูลลี่ผมตอนเด็กก็ยังคบกับผมอยู่เขาก็แบบเออสงสารมึงมากเลยแบบ เดินไปก็โดนตบเดินไปก็โดนรังแก
ทำไมอะ
ฮะ
ทำไมโดนบูลลี่อะ
ไม่รู้เราแบบอาจจะเป็นคนแบบ เราอาจจะเป็นคนแบบชอบอยู่คนเดียวหรือแบบชอบทำตัวแปลกๆมั้ง ใช่แต่เราเฉยๆนะอย่างที่บอกว่าเราเป็นคนแบบ
อ้าวเหรอ
เฉยๆกับทุกๆอย่างอะแบบใครด่าใครตีใครทำร้ายเลย
ตั้งแต่เด็กแล้วเหรอ
ใช่
ไม่โกรธเลยเหรอ
ไม่ตอนเด็กๆแบบแค่รู้สึกแบบรำคาญอะ แล้วพอผมพอสมมติแบบเวลามีครูมาใช่ไหมเขาจะแอบมานั่งข้างหลังแล้วเขาก็หยิกหลังผมแล้วเขาพูดว่า ถ้าเธอฟ้องครูอะ เธอจะโดนหนักกว่านี้นะ ใช่แล้วก็หยิกหยิก หยิก ผมก็แบบ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
เจ๊ง
คุณเป็นคนโดนบูลลี่ในโรงเรียนเหรอ
ใช่พอเข้า
ไม่มีเพื่อนช่วยเหรอ
จะมีไงล่ะพอเพิ่งมีเพื่อนทีก็ตอนปหนึ่งเพื่อนก็แบบแทบจะไม่ได้แบบเพื่อนก็เป็นแบบสไตล์เดียวกันนะก็โดนบูลลี่เหมือนกัน
คนบูลลี่มาอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> ใช่แต่ว่าไม่ใช่บูลลี่แบบเพื่อนก็เป็นเนิร์ดเนิร์ดเหมือนกันอะไรเงี้ย
อ๋อ
ใช่
แล้วพี่หล่อแต่เด็กเลยปะ
น่าสงสาร ก็พอตัวอยู่สมัยมัธยมก็มี
<laughs> เขาบูลลี่เพราะพี่หล่อหรือเปล่า
แฟนคลับ ไม่คุณ ตอนประถมอ่ะประถมเด็กมันก็บูลลี่กันเป็นธรรมดาตอนมัธยมมหนึ่งอะไรเงี้ยก็จะมีคนมาจีบเยอะอยู่ แบบคิดถึงช่วงเวลามหนึ่งมากมหนึ่งแบบว่าเราแบบ
เนาะ
มีคนมาจีบแต่พอมสองปั๊บเราเริ่มเรียนไม่เก่งไงเราเริ่มเป็นเด็กเกเรเสเพไงคนก็เริ่มแบบเออคนก็เริ่มไม่ชอบแล้ว
ผู้หญิงไม่จีบ เอาพี่ไม่จีบเขาเหรอทำไมผู้หญิงจีบอ่ะ พี่จีบผู้หญิงเก่งไหม
ขี้เขินมั้งขี้อาย
ใช่เหรอ
อืม
ก็เลยผู้หญิงก็เลยมาจีบมากกว่า
ใช่เราก็แบบไม่กล้าจีบใครอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วเวลาอยู่กับแฟนพี่เป็นไงขี้หึงขี้หึงขี้หวงปะ
เมื่อก่อนเป็น เมื่อก่อนเป็นคนขี้หึงมากแต่แบบพอคบกับแกนแกนเขาก็สอนให้รู้เรื่องเข้าใจเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ยแบบ พื้นที่ส่วนตัวแกนเป็นคนที่สอนผมเรื่องพื้นที่ส่วนตัวได้เยอะมาก
อืม
ใช่มันทำให้ปัจจุบันนี้ผมอาจจะแบบคบคนที่เด็กกว่าได้ลำบาก
ทำไมพอโตแล้วความคิดโต
ใช่เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ผมไปเจอถ้าสมมติผมไปเจอคนที่เด็กกว่าผมก็จะแบบ เขาก็จะต้องการพื้นที่ส่วนตัว คือเด็กคือเด็กอาจจะต้องการแบบให้อยู่ด้วยกันรักกันแบบโอ้โลกมันสวยกัน
อ่าอ่าเจอกันอ่า
น่ารักอะไรเงี้ยรักกันกอดกันหอมกันตลอดเวลาเดินไม่ปล่อยมือจับมือกันตลอดอยู่ไหนทำอะไรต้องบอกตลอดหรืออยู่ไหนไหนกินอะไรทำอะไรต้อง
อ่า อ่าอ่าอ่า
คืออันนี้ก็จะแบบ เป็นความสัมพันธ์แบบ ก่อนหน้านั้นที่ผมอาจจะเป็น
อ่า
แต่พอมาเจอแกนแล้วแบบเขาก็จะ เริ่มแบบทำให้เห็นว่าเออฉันต้องมีชีวิตส่วนตัวของฉันนะ คุณก็ต้องไปมีชีวิตส่วนตัวของคุณคุณก็ต้องทำงานของคุณอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่อยากจะมีชีวิตส่วนตัวและอยากจะมอบชีวิตส่วนตัวให้กับคนที่เป็นแฟนเรา
ก็เลยไม่มีหึงหวงอะไรเท่าไหร่
ใช่ก็เลยแบบ
ถ้าเป็นปัจจุบัน
ไม่มีหึงหวงไม่มีหึงหวงเป็นความเข้าใจมากกว่าว่าเออโอเคผมจะไม่หึงหวงคุณนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณพร้อมจะก้าวออกจากผมไป
ไม่ละ
ไปครับเชิญ
อ้าวแล้วถ้าผู้หญิงหึงหวงพี่ล่ะเพราะพี่ก็เป็นพระเอกเลยนะ
ก็ มันก็เป็นข้อโชคร้ายของคนที่จะมีแฟนเป็นดารานะ คนที่มีแฟนเป็นดาราผมว่าต้องใจกว้างในระดับหนึ่งเลย และคนที่เป็นดาราคนที่เป็นแฟนก็ต้องมีความ เป็นสุภาพบุรุษนิดหนึ่งอย่างผมก็ต้องมีความเป็นสุภาพบุรุษนิดหนึ่งก็คือ ไม่นอกใจไม่ไปทำอะไรแบบเสเพเกเรเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องรับให้ได้ว่าผมต้องมีเพื่อนผู้หญิง
อืม
คุณต้องรับให้ได้
ในกองอะเนาะ
ชีวิตจริงผมต้องมีเพื่อนผู้หญิงเยอะและผมก็ต้องทำงานกับเขาผมว่าคนที่จะมีแฟนเป็นนักแสดงอะ มันต้องมีเรื่อง support อยู่เยอะ
ใช่
ถึงจะไปด้วยกันได้ต้อง support กันนะแบบถึงไม่ support เรื่องอะไรก็แบบ support แบบประมาณว่าโอเคกลับบ้านมาอย่างเงี้ยแล้วคุณก็อาจจะ support เรื่องแบบ อาหารการกินหรืออะไรเงี้ยทุกอย่างคือการ support
จริง
ใช่ทุกอย่างคือการ support
จริงตอนหนูมีแฟนเป็นดาราหนูก็เป็นอย่างนั้นแหละ
yeah
อย่า
โอ้
4 ทุ่มครึ่งอาหารเต็มโต๊ะอย่างเงี้ย
ทำเอง
สั่ง <laughs> ทำไม่เป็น
ไม่เป็นไรแค่สั่งมัน
สั่งแล้วจัดจานให้อย่างดี
แค่สั่งมันก็เท่มันก็แบบโอ้ ถ้าสไตล์ผมนะเลิกงานมาเหนื่อยๆ support เรื่องอย่างอื่นแต่ถ้าอาบน้ำสระผมเนี่ยผม
รีบไงจะไปนอน
<laughs> คุณนอนนอนยังโอเคอยากดู Netflix ป่ะโอเคดูนะดูแป๊บนึงนะแล้วผมก็
อ่า
โอเค
feel นั้น
มันก็เป็นกิจกรรมร่วมกันที่ดีนะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่แบบ เพิ่มความสัมพันธ์กันผมว่ากิจกรรมนี่แหละสำคัญเลยแบบเป็นเหมือนขนมหวานของการปรับตัวเข้าหากันนะ
อืม
แบบ กิจกรรมอ่ะคุณแบบใครที่คิดกิจกรรมร่วมกันกับแฟนเก่งและทำให้แฟนเขา enjoy ด้วยเนี่ยคุณจะแบบ สร้างความรักกันได้ดีมากอะ
ใช่ ของพี่มีไหมตอนคบกับพี่แกน
กับคุณหญิงแกนน่ะเหรอก็คือเธอ นวดหลังให้หน่อยดิ
นางชอบเมื่อย
<laughs> เออกูอะเอาอีกแล้วกู โอเค แล้วก็จะทำเสียงแบ๊วๆนะเธอ นวดหลังให้หน่อยดิ
สลับกันนวดไหม
อ่ะไม่มันนวดผมไม่เข้าหรอก
ทำไมอ่ะ
ตึงอะดิ
ใช่เหรอหมายถึงพี่อะเหรอ
เออตึง
กล้ามแน่นอย่างเงี้ยเหรอ
คือเดี๋ยวนี้เลิกแล้วไม่ค่อยได้เล่นกล้ามแล้วเปิดเหมือนเดิม
หนูกดไลค์รูปพี่ตลอดนะเวลาพี่ถอดเสื้อ
แล้วรูปไม่ถอดเสื้อล่ะ
ไม่กด
โอเค happy
เดี๋ยวไปตามกดให้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบไม่อินเรื่องกดไลค์ด้วย
ไม่ ทำไมอ่ะคือพี่ไม่กดไลค์ใครอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะแบบไม่ได้รู้เรื่องว่ากดไลค์มันสำคัญยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหนูกดตามที่หนูเห็นแหละตามที่มันขึ้นแล้วก็กดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
พี่กดไลค์ไหมล่ะ พี่กดไลค์อยู่นะพี่เคยไลค์รูปหนูนะหนูเห็น
อ๋อ อ่าใช่
พี่ก็กดตามมันขึ้นใช่ปะล่ะ
ใช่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  มั้งจำไม่ได้
กด
อันนี้
ไม่เห็นก็ไม่ได้กด
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอรายการ
เสร็จแล้ว
อุ๊ยคุณจะตั
พี่จะคุยอะไรอีก
ดได้ไหมเนี่ยเราดูเหมือนไม่ได้คุยอะไรกันเลย
เราไม่ได้คุยก็แย่แล้วเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยพี่รู้ป่ะคอนเซ็ปต์มันต้องเปิดประทุน
โอเคข้างบ้านคงแบบเฮ้ย ไอ้นี่ไอ้เด่นคุณมีสาวแล้วเหรออะไร <laughs> รอเล่นรอเล่น โอ้
น่า เท่ปะเพ่
เท่เท่เท่
จะเปิดแค่นี้แหละมันร้อนเดี๋ยวพี่ร้อนนะนี่มัน11 โมงค่ะทุกคน
เท่ เอาเลย เฮ้ยแต่ไม่แดดเลยนะวันนี้
ไม่หนูว่าแถวนี้อากาศดี
แต่แปลกมากเลยออกมากับเบสเนี่ยไม่เจอรถติดก็หลงทางอะ
<laughs>
แล้วก็ขึ้นทางด่วนไม่มีค่าทางด่วนแล้วก็ ล่าสุดข้างบ้านทำถนนแล้วจ้ะ ฉีดน้ำฟืดฟาดฟืดฟาดเลย
แล้วตอนนี้ยังต่อยมวยอยู่ปะ
อยากกลับไปต่อยแต่ว่าไม่รู้ว่า คุณอาจารย์สามารถเขาจะให้อภัยผมกลับไปหรือเปล่าเพราะผมแบบหายไปนานเหลือเกิน
อ๋อให้แล้วตอนนี้เล่นกีฬาปะ
แล้ว ก็ไม่ได้เล่นกีฬาแต่ก็อยากกลับไปต่อยมวยเหมือนกันอยากไปต่อยที่นั่นได้เลย
เราชอบเล่นกีฬาอะไรมวยเหรอ
ชอบต่อยมวยนะแต่แบบไม่ได้ไปนานมากแล้ว
อ่ะจบแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ
<laughs> แล้วก็ ให้ฝากก่อนให้ฝากช่องทางการติดตามอะไรอย่างงี้ผลงานอะไรอย่างงี้ค่ะฝากได้เลย
ครับก็ฝากช่องทางการติดตามด้วยนะครับผมก็ช่อง3 <laughs> แล้วก็ Instagram ครับ denkhun_ 2_ ล่างครับ ngamnet ครับ
เล่น TikTok ดี
TikTok
เปิดเลย
โอเคจะพยายามเล่น TikTok นะครับผมถ้าเห็น TikTok ผมเมื่อไหร่ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ
ใช่
แล้วก็กำลังถ่ายละครเรื่องเพลงพยัคฆ์แล้วก็ฝากละครเรื่องววรักนะครับ
เดี๋ยวจะเฮ้ยหนูดูละครพี่อยู่อ่ะบ้านไร่ที่เล่นกับพี่น้ำหวานอ่ะ
อ๋อโอเคขอบคุณมาก
ดูหนูติดตามตลอดเพราะพี่จะเป็นแขกรับเชิญหนูต้องตามดูให้ครบ
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับผมพูดรู้เรื่องไหมเนี่ย
สนุกปะ รู้เรื่อง
เราโอเค
ตัดออกมาคือตลกดีเลิศ
โอเคอะ แต่สำเนียงผมพูดไม่รู้เรื่องอะผมว่า
จริงๆจะพูดอีสานเยอะกว่านี้ด้วย
ผมตื่นเต้นน่ะ
ตื่นเต้นนี่อย่าง
ตื่นเต้นดิ
ตื่นเต้นนี่อย่าง
ก็ตื่นเต้นไงอยู่สองคนแล้วแบบแคบๆอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้น